สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksorn on learn นะคะวันนี้พบกับครูกิ่งอีกแล้วนะคะหนังสือที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะคือหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่มที่ 1 ของอักษรนั่นเองนะคะเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะ หน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันนะคะเราเรียนเรื่องกลุ่มพืชไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้กลุ่มพืชเนี่ยนะคะ ตัวพืชเองเนี่ยจะมีหลายส่วนหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะฉะนั้นถ้าเราดูจากภาพนี้นะคะเวลาที่เราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งที่เป็นส่วนที่เป็นรากใช่ไหมคะส่วนที่เป็นลำต้นนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นใบนะคะ ซึ่ง มันจะมีคำศัพท์นะคะของการเรียกชื่อองค์ประกอบของพืชนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะอย่างในภาพนะคะพืชเนี่ยจะมีการสังเคราะห์แสงนะคะเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงซึ่งอันนี้นักเรียนน่าจะได้เรียนไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะแล้วก็จะมีศัพท์อีกนะคะบางกลุ่มที่นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นนะคะเช่นตรงปากใบนะคะที่เรียกว่าเซลล์คุมนะคะแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นท่อลำเลียงนะคะทั้งมีท่อลำเลียงอาหารนะคะแล้วก็ท่อลำเลียงน้ำนะคะซึ่งคำศัพท์เหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็คำศัพท์เหล่านี้นะคะบ่งบอกถึงองค์ประกอบของพืชที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็หน้าที่ที่พืชต้องทำนะคะที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เรามาดูคำศัพท์วิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะของเรากันในวันนี้นะคะมีทั้งหมด5คำนะคะ คำแรกนะคะคำว่า photosynthesis นะคะนักเรียนพูดตามคุณครูพร้อมกันนะคะคำที่1นะคะ photosynthesis นะคะ photosynthesis นะคะแปลว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ คำที่2นะคะคำว่า guard cell นะคะ guard cell นะคะก็เหมือนแบบบอดี้การ์ดนะคะก็คือเซลล์ที่มีหน้าที่ควบคุมนะคะการทำงานนะคะอยู่ที่บริเวณปากใบนั่นเองนะคะ guard cell นะคะแปลว่าเซลล์คุมนะคะ คำที่3นะคะคำว่า stroma นะคะ อันนี้อ่านง่ายนิดนึงนะคะ stroma แปลว่าปากใบนะคะ คำที่4นะคะคำว่าโฟเอมนะคะ โฟเอมนะคะ โฟเอมแปลว่าท่อลำเลียงอาหารนะคะ มันจะคล้ายๆกับคำว่า food นะคะ food ที่แปลว่าอาหารนะคะ food หรือโฟนะคะโฟเอมก็แปลว่า ท่อลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะสุดท้ายนะคะไซเลมนะคะ ไซเลมแปลว่าท่อลำเลียงน้ำนะคะ ฉะนั้นอาจจะจำยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันอีกรอบหนึ่งนะคะคำแรกคำว่าอะไรเอ่ย photosynthesis นะคะ photosynthesis แปลว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ คำที่2นะคะ guard cell นะคะ guard cell นะคะแปลว่าเซลล์คุมนะคะ คำที่3นะคะ สโตมานะคะ สโตมาแปลว่าปากใบนะคะ คำที่4นะคะ โฟเอมนะคะ โฟเอมแปลว่าท่อลำเลียงอาหารนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะคำที่5นะคะ ไซเลมนะคะ ไซเลมแปลว่าท่อลำเลียงน้ำนะคะเป็นไงบ้างคะ5คำนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยเลยนะคะในบทถัดไปละค่ะแล้วก็ในสไลด์ถัดไปด้วยนะคะ นะคะเรามาดูหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะคือใบนะคะ ใบนะคะองค์ประกอบที่อยู่ด้านบนของลำต้นใช่ไหมคะ มีผลนะคะแล้วก็เมล็ดนะคะก็คือพืชบางชนิดเนี่ยออกดอกออกผลได้นะคะส่วนประกอบถัดมานะคะก็คือดอกนะคะ ส่วนประกอบถัดมาก็คือลำต้นนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบสุดท้ายก็คือรากนะคะฉะนั้นเราสังเกตว่าจะมีส่วนต่างๆของพืชเนี่ยแบ่งออกเป็นสัดส่วนชัดเจนนะคะมีรากนะคะมีลำต้นนะคะมีใบมีดอกแล้วก็มีผลแล้วก็เมล็ดนะคะมีทั้งหมด5องค์ประกอบนะคะ คุณครูจะพูดหน้าที่ของลำต้นก่อนนะคะลำต้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า บางพืชบางชนิดนะคะมีลำต้นเล็กใช่ไหมคะพืชบางชนิดมีลำต้นใหญ่นะคะลำต้นพวกนี้นะคะหน้าที่สำคัญของมันนะคะมันไว้ลำเลียงนะคะทั้งอาหารแล้วก็น้ำนะคะเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะฉะนั้นถ้าเรานักเรียนมองเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะคะลำต้นที่มัน ยื่นตรงขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็มีแตกกิ่งก้านสาขาเต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้นะคะเพื่อลำเลียงนะคะสารอาหารนะคะที่รากเนี่ยมันดูดน้ำดูดแร่ธาตุนะคะดูดสารอาหารเนี่ยขึ้นไปนะคะเพื่อให้ลำต้นเนี่ยลำเลียงสารอาหารเหล่านี้ไปให้ใบนะคะไปให้ส่วนต่างๆของพืชนะคะชั้นท่อลำเลียงเนี่ยจะมี2ท่อลำเลียงด้วยกันนะคะคือท่อลำเลียงน้ำแล้วก็ท่อลำเลียงอาหารนะคะเมื่อกี้เราจำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ยคำว่าท่อลำเลียงน้ำนะคะเราใช้คำว่าไซเลมใช่ไหมคะ ท่อลำเลียงน้ำนะคะ คือคำว่าไซเลมนั่นเองซึ่งท่อตรงนี้นะคะถ้าเรามองด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะเราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นกลวงๆนะคะกลมๆนะคะมันก็เหมือนท่อนะคะที่มันวางนะคะเพื่อ ลำเลียงน้ำนะคะไปให้ด้านบนนะคะฉะนั้นไอ้กลมๆตรงนี้นะคะถ้าเราดูผ่านรูปที่คุณครูให้มานะคะอันนี้คือมองจาก กล้องจุลทรรศน์นะคะฉะนั้นการลำเลียงของมันนะคะในน้ำเนี่ยก็จะมีแร่ธาตุนะคะที่รากเนี่ยดูดขึ้นมานะคะแล้วก็ส่งต่อให้ลำต้นฉะนั้นท่อลำเลียงน้ำก็จะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำนะคะแล้วก็แร่ธาตุนะคะไปให้ส่วนต่างๆของพืชนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อได้น้ำไปแล้วเนี่ยนะคะพืชจะสามารถใช้น้ำนะคะในกระบวนการสร้างอาหารของพืชได้ด้วยนะคะก็คือใช้น้ำเป็นองค์ประกอบในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะหน้าที่ของลำต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อกี้มีท่อลำเลียงน้ำแล้วใช่ไหมคะต่อมาก็มีท่อลำเลียงอาหารนะคะท่อลำเลียงอาหารเราจำคำศัพท์ได้ไหมคะคำศัพท์นั้นชื่อคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าโฟเอมนะคะท่อลำเลียงอาหารนะคะภาษาอังกฤษคือโฟเอมนะคะท่อลำเลียงอาหารเนี่ยก็จะอยู่ติดกับท่อลำเลียงน้ำเลยนะคะก็อยู่ที่บริเวณลำต้นเหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นท่อแบบนี้นะคะอันนี้คือจากรูปที่มองผ่านกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ให้น้ำนะคะผ่านเข้าออกได้นะคะ แล้วก็ลำเลียงอาหารได้นะคะฉะนั้นการลำเลียงอาหารนะคะก็จะลำเลียงผ่านท่อที่ชื่อว่าไซโฟเอมนะคะที่สร้างขึ้นนะคะ ลำเลียงอาหารเนี่ยจากใบนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ฉะนั้นการลำเลียงอาหารเนี่ยมันเกิดจากกระบวนการที่พืชมีการสร้างอาหารนะคะสร้างเสร็จที่ใบนะคะแล้วก็ลำเลียงไปให้ส่วนต่างๆได้ใช้ ทีนี้ลำต้นนะคะนอกจากที่เราจะเห็นเป็นต้นที่อยู่บนดินแล้วนะคะเราจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเราเห็นว่าลำต้นเนี่ยมันก็จะมองได้ชัดถูกไหมคะคือลำต้นที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือลำต้นแต่จะมีพืชบางชนิดนะคะที่ลำต้นนั้นอยู่ใต้ดินนะคะซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันเป็นรากนะคะแต่จริงๆแล้วมันคือลำต้นใต้ดินนะคะหรืออยู่ในดินซึ่งลำต้นพวกนี้นะคะจะทำหน้าที่พิเศษนะคะก็คือเก็บสะสมอาหารนะคะเพื่อใช้นะคะเป็นสารอาหารในลำต้นเองนะคะพวกนี้นะคะได้แก่พวกเผือก นะคะ นักเรียนเคยทานเผือกใช่ไหมคะมีมันฝรั่งนะคะ เวลาที่นักเรียนทานเฟรนช์ฟรายใช่ไหมคะมีขิงข่านะคะกลุ่มพวกนี้นะคะเผือกมันฝรั่งขิงข่านะคะมีลักษณะคล้ายกับรากนะคะแต่ไม่ใช่นะคะเป็นลำต้นที่ใช้สะสมอาหารนะคะนักเรียนดูจากรูปนะคะมันจะมีข้อสังเกตเล็กๆนะคะที่แตกต่างจากรากนะคะก็คือตัวมันเนี่ยนะคะผิวด้านนอกเนี่ยจะมีข้อมีปล้องนะคะหรือมีตาชัดเจนนะคะ ดูจากรูปนะคะเผือกตรงนี้นะคะก็ดูมีลักษณะที่มีข้อปล้องนะคะ มันฝรั่งนะคะก็จะเหมือนมีตาใช่ไหมคะแล้วก็ ข่านะคะ ก็จะมีข้อปล้องชัดเจนนะคะกลุ่มพวกนี้นะคะมีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะแต่ไม่ใช่รากนะคะนักเรียนต้องจำไว้ให้ดีนะคะพวกนี้ทำหน้าที่เป็นลำต้นที่เก็บสะสมอาหารนั่นเองนะคะ เกร็ดวิทย์น่ารู้อีกอันหนึ่งนะคะการลำเลียงน้ำนะคะในท่อลำเลียงภายในลำต้นเนี่ยนะคะนักเรียนคิดว่ามันลำเลียงได้ยังไงเอ่ยเพราะว่ามันต้องดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนถูกไหมคะ นะคะฉะนั้นอยู่ๆมันจะไปดูดสมมติถ้าเราเหมือนเราดูดน้ำจากหลอดนะคะมันจะต้องมีแรงอะไรเอ่ยแรงดึงนะคะแรงดึงในท่อลำเลียงนะคะเพื่อดึงน้ำจากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะคะฉะนั้นการลำเลียงน้ำในท่อลำเลียงภายในลำต้นเนี่ยนะคะจะเกิดจากแรงดึงนะคะในท่อลำเลียงนั่นเองแล้วดึงน้ำจากด้านไหนคะด้านล่างนะคะขึ้นไป ด้านบนนะคะเพื่อให้พืชเนี่ยได้รับน้ำแล้วก็แร่ธาตุตลอดเวลานั่นเองนะคะอันนี้คือเกร็ด วิทย์น่ารู้สำคัญนะคะของลำต้นในการลำเลียงน้ำนะคะภายในลำต้นนะคะจะใช้แรงดึงนะคะดูดน้ำนะคะจากส่วนล่างขึ้นไปส่วนบนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องลำต้นนะคะก็ ค่อนข้าง ง่ายใช่ไหมคะเพราะมีแค่ส่วนประกอบหลัก2อย่างก็คือส่วนที่ลำเลียงน้ำแล้วก็ส่วนที่ลำเลียงอาหารนะคะหากนักเรียนต้องการทบทวนนะคะกลับไปทบทวนได้ที่หนังสือ วิทยาศาสตร์ ป.4 เล่มที่ 1 ของอักษรนะคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education